สนับสนุนคลิปโดย The Fabric อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า แปด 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 สาม ห้า ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม เก้า นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง TURUNMUTHU Channel นะครับ วันนี้นะครับฤกษ์งามยามดี Ford นะครับ เปิดตัว Ranger ตัว Wildtrak เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ วี หก สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแล้วนะครับผม เปิดมาด้วยราคา หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาต่ำกว่าที่ช่องเราคาดไว้ถึง สามหมื่น บาทนะครับ ถือว่าโอเค เราคาดคะเนไว้นะครับหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นนะครับ ก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะ โอเคนะครับผม ในส่วนที่เพิ่มมาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทได้อะไรบ้าง คุณได้มาเยอะมากเลยทุกคน โอ้โห คุณได้อะไรรู้ไหมคุณได้เครื่องยนต์ดีเซล วี หก สามจุดศูนย์ เทอร์โบ สองร้อยห้าสิบ ม้า หกร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time ล้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วลายใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มไฟส่องสว่างภายนอกรถ แบ่งโซนเป็นโซน Lightning นะครับ แล้วก็เพิ่มราคาเลยที่คุณได้มาคือเพิ่มมาแสนเก้าทุกคน โอเคไหมโอ้โห โอเคครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ มุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าราคานี้ที่เพิ่มไว้ทุกคนคาดหวังกันว่าอย่างไรนะครับ มาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างว่าราคาล้านห้ากว่าๆในตัว Wildtrak เนี่ยที่กระเด็นไปขนาดเนี้ย คุณโอเคไหมกับราคาที่เพิ่มมา หรือคุณจะซื้อหรือคุณจะไม่ซื้อครับ ว่ายังไงกระบะประเทศไทยนะครับ ราคาไปแตะถึง D segment กันแล้วทีเดียวนะครับ ระดับ Honda Accord หรือ Camry นั่นเองนะครับ หรือไปแตะขนาด พี พี วี กันแล้วนะฮะ ขับกระบะนะครับผม โอ้โห ระดับคนระดับบนขับกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน เอาละครับ ก็มาชมนะครับว่าเราได้ออปชันอะไรมาบ้าง ในส่วนที่เป็นตัว Wildtrak นะครับ ก็ไฟหน้านะครับเป็น Matrix แอล อี ดี แน่นอนนะทุกคน ต่อมานะครับ ระบบไฟส่องสว่างนะครับ ก็มีไฟส่องเลี้ยวมาให้ด้วยนะฮะ ตามมาด้วยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ลาย Wildtrak นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรที่มันจะน่าตื่นเต้นเลยแหละทุกคน ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ ก็เล่นสีนะครับ Gloss Black ก็คือดำเงานะ คาดลงมาแล้วก็มีการกระแทกสีเงินมาให้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ แสงสีขาวขาวนะครับทุกคน ในส่วนต่อไปนะครับเรามาดูกระจกมองข้างเป็นแบบรมดำนะครับพร้อมกล้องมองข้างสามร้อยหกสิบองศามีมาให้นะฮะทุกคนในราคานี้นะครับมาพร้อมกับนี่เพิ่มมาที่คุณเพิ่มเงินมาแสนเก้าตัวนี้เลยครับสัญลักษณ์ วี หก ที่แก้มข้างเลยทุกคนตัวนี้มีมูลค่าสูงพอสมควรนะอย่าทำหักทำหายกันนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กลายใหม่ยี่สิบนิ้วนะครับตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณเพิ่มเงินแสนเก้านะครับแล้วคุณได้มานะฮะทุกคน อ่าในส่วนของซุ้มล้อนะครับก็มีซุ้มล้อคิ้วล้อหน้ามาให้นะครับคิ้วล้อด้านหน้านะครับและก็ยังไม่พอนะครับเขาก็ยังใส่ในเรื่องของคิ้วล้อด้านหลังมาให้คุณอีกนั่นเองนะฮะให้มันสมส่วน แล้วก็พร้อมบังโคลนหลังมีมาให้นะครับทุกคนในส่วนของด้านข้างนะครับก็มีบันไดข้างอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีราวหลังคาเป็นเวอร์ชั่นของ Wildtrak ล้วนๆเลยนะครับไม่ใช่ Stormtrak เลยนะครับและหลังคานะครับ ใครชอบและหลังคาแบบ Stormtrak ต้องไป Stormtrak อย่างเดียวนะครับมีแต่เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับด้านหลัง roll bar ก็เป็นของ Wildtrak นั่นเองนะทุกคนอ่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านล่างนะครับก็ยังไม่ลืมที่จะใส่ที่เหยียบกระบะที่เป็นจุดชูโรงของเขามาให้เราอย่างเสร็จสรรพครบกระบวนความไม่หลงไม่ลืมใส่นะจ๊ะอ่า มาดูต่อไปครับกระบะท้ายก็พร้อมไฟเบรกด้วยสามและเสาอากาศนะครับและมีที่ล็อกกระบะมาให้ด้วยป้องกันไฟหายได้นะครับโอเคไหมอ่ะตัวนี้พร้อมกับสัญลักษณ์ Wildtrak สีดำมาให้ด้วยอ่าส่วนไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยหลังนะครับ แอล อี ดี ล้วนเป็นกระบะเจ้าเดียวในเมืองไทยที่เป็น Full แอล อี ดี ด้วยอ่า ส่วนกันชนท้ายนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ลืมที่จะใส่มาให้นะครับ ต่อมานะครับมาดูภายในกันดีกว่าว่าภายในในเงินที่แสนเก้าพวกเราได้เพิ่มอะไรกันมาบ้างถ้าเราจะซื้อตัวนี้นะครับทุกคน ภายในนะครับก็ ไม่มีอะไรใหม่มั้ง ก็น่าจะนะครับทุกคนก็มีเป็นพวงมาลัยนะครับก็เย็บด้วยหนังแล้วก็เดินด้ายสีส้มมาให้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak นั่นเองนะครับผมไม่ได้เกลียด Ford ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะครับทุกคนเพียงแต่ว่าเออคิดว่าแสนเก้าที่เพิ่มมามันไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เลยนะฮะทุกคนก็พวงมาลัยนะครับก็มี multifunction ควบคุมเครื่องเสียงมาให้นะครับแล้วก็อีกด้านซ้ายก็ควบคุมระบบ sensing และพวก Adaptive Cruise Control มาให้คุณอย่างไม่หลงไม่ลืมในรถราคาหนึ่งล้านห้าแสนนั่นเองนะฮะ กระบะล้านห้ามันน่าจะได้อะไรมากกว่านี้ไหมอะทุกคน ด้านหลังยังเป็นแหนบอยู่เลยเนาะหน้าจอยังเป็น full นะครับดิจิตอลด้วยนะครับแต่ถ้าอย่างว่าช่วงล่างด้านหลังมันเป็น coil spring ราคาคงกระเด็นเป็น Raptor นะครับทุกคนเนาะ ในส่วนของ ที่วางแก้วนะครับก็มีมาให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแช่กระป๋องเบียร์เย็นๆหรือว่าโค้กเย็นๆได้นะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะครับกระจกเป็นแบบออโต้สี่บานนะครับพร้อมกันหนีบมาให้เรียบร้อยเลยเสร็จสรรพเลยทุกคนเสียดายจริงๆอยากให้มีซันรูฟในตัวของเวอร์ชันจีนมีด้วยแหละถ้าราคานี้มีซันรูฟนะถือว่าน่ารักเลยจริงไหมอ๋อ ในส่วนของหน้าจอนะครับโคตรใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มอ่ะเป็นยี่ห้อเดียวที่ให้แบบสุดๆเลยนะครับสามร้อยหกสิบองศามีมาให้ไม่ลืม พร้อมที่ชาร์จแบต wireless ไร้สายมาให้ด้วยเออตัวนี้ดีมากๆต้องขอชมนะครับเพราะยุคนี้ยุคยุคดิจิตอลกันแล้วต้องมีแน่ๆ ในส่วนของแอร์นะครับเป็นแอร์ระบบแยกสองโซนนะครับ Dual Zone นะครับแยกอิสระนะครับปรับอุณหภูมิกันซ้ายขวาไม่ต้องตบตีกันนะครับคุณสามีและคุณภรรยานะฮะ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับก็ไม่ได้เย็บลายข้าวหลามตัดอย่างแพลตินัมนะครับต้องเสียใจกันด้วยเป็นลายของ Wildtrak เดินด้ายสีส้มนั่นเองนะฮะเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางนั่นเองนะฮะทุกคน พร้อมด้านหลังมาให้ด้วยตัวนี้ต้องขอชมขับไกลๆนะครับช่วยได้เยอะกันทีเดียวเลย ในส่วนของ Auto Brake Hold หรือว่า Parking นะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้ามีให้ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อที่ให้มาก่อนใครอยู่แล้วนะฮะ Ford ในส่วนเกียร์เป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะครับสิบ speed กันเลยทีเดียวนะฮะทุกคน และเขาก็ยังไม่หลงไม่ลืมนะครับช่องวางแก้วมาให้ข้างคันเกียร์ด้วยอ่าเวลาขับไปไหนกินกาแฟอเมซงอเมซอนก็ว่ากันไปนะครับมีช่องใส่แก้วมาให้นะครับ ส่วนด้านหลังก็ไม่หลงไม่ลืมที่ให้ช่องแอร์มาให้นะครับพร้อมที่ชาร์จแบตเป็น Type A และก็ Type C มาให้ด้วยเออตัวนี้ก็ถือว่าต้องชมนะครับที่พักแขน Ford เป็นยี่ห้อเดียวนะครับที่ไม่ตกลงไปข้างล่างนะครับกระเบาะมันล็อกตายว้าวแขนแล้วก็แบบคุณอยู่ในระดับที่พอดีเลย แต่ว่ายังเปิดยากอยู่เหมือนเดิมเนาะตัวนี้นะครับค่อนข้างแข็งส่วนกระบะท้ายนะครับมีที่ชาร์จไฟมาให้นะครับใน Wildtrak ตัวนี้มีดีตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้วนะครับก็ขอชมอยู่ไม่ตัดทิ้งด้วยล่ะอ่าเครื่องยนต์นะครับก็เป็นตัวชูโรงเลยแล้วกันนะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ วี หก นะครับผม สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี พ่วงเทอร์โบนะครับสองร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดหกร้อยนิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะครับรอบกว้างกันเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับนาต่อนาทีนั่นเองนะฮะทุกคน ในส่วนช่วงล่างนะทุกคนก็เป็นแบบด้านหน้าแบบ double wishbone พร้อมกับสปริงและเหล็กกันโคลงครับด้านหลังยังเป็นแหนบแผ่นซ้อนอยู่เลยนะระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับพร้อมครีบระบายความร้อนทั้งสี่ล้อกันเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของระบบความปลอดภัยโคตรเยอะครับ Ford บอกเลยนะครับระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส อี บี ดี นะครับควบคุมการทรงตัวนะครับ Cruise Control นะฮะแล้วก็มาด้วยกับระบบออกตัวทางลาดชันนะครับ หลีกเลี่ยงการพลิกคว่ำนะครับแล้วก็ลงทางลาดชันแล้วก็ระบบชุบ ระบบเปิดปิดไฟสูงออโต้นะครับระบบ Cruise Control แบบ Adaptive นะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ บี เอส เอ็ม มีให้หมดนะครับ Traffic Alert ก็มีมาให้ถุงลมนิรภัยเจ็ดตำแหน่งนะครับเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหน้าและด้านหลังโอ้โห เรียกว่า ออปชั่นบอกกันไม่หมดเลยทีเดียวนะครับกับราคานี้แต่ว่าพูดถึงจริงๆสำหรับส่วนตัวก็คิดว่า ราคาก็ค่อนข้างแอบแรงนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าทุกคนคอมเมนต์หน่อยครับว่าราคานี้แรงไม่แรงคุ้มไม่คุ้มกับออปชันที่ได้มานะครับ ก็มาคอมเมนต์สื่อสารคุยกันสนุกดีครับท้ายคลิปนะครับผมเอาละครับก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง TURUNMUTHU Channel ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีกันมาใหม่ว่ามีรถอะไรมาเดี๋ยวมารอรับชมกันครับ